สี่ สูตรสำเร็จที่ผู้ประกอบการต้องมีในยุคนี้ โดย Kevin O'Leary Kevin O'Leary ผู้ประกอบการและนักลงทุนชื่อดังจากรายการ Shark Tank ที่ณปัจจุบันเขามีทรัพย์สินอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท โดยในวิดีโอนี้เขาจะมาแชร์ สี่ ปัจจัยที่จะส่งผลให้ผู้ประกอบการ สามารถทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในยุคนี้ ที่เขาได้เรียนรู้จากการลงทุน และจากการทำงานร่วมกับผู้ประกอบการนับร้อยนับพันคน ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ข้อที่หนึ่ง นำเสนอไอเดียของคุณภายใน เก้าสิบ วินาทีหรือน้อยกว่านั้น เควินบอกว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการก็คือคนที่อยู่ในตำแหน่ง ซี อี โอ เป็นตำแหน่งผู้นำในองค์กร ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องอธิบายไอเดียหรือแนวคิด เพื่อแสดงให้เห็นถึงโอกาสในธุรกิจของคุณ ให้ผู้อื่นเข้าใจให้ได้ภายใน เก้าสิบ วินาทีหรือน้อยกว่านั้น เหตุผลที่เป็นแบบนั้นก็เพราะผู้คนเลือกที่จะติดตามคุณก็ต่อเมื่อพวกเขารับรู้ว่าคุณกำลังเดินทางไปยังที่ใด ดังนั้นถ้าหากคุณไม่สามารถอธิบายได้ว่าวิสัยทัศน์ของคุณคืออะไร หรือคุณกำลังจะไปณจุดจุดใด คุณจะสร้างผลิตภัณฑ์อะไร สินค้าอะไร หรือบริการอะไรขึ้นมา นั่นคือคุณล้มเหลวตั้งแต่ต้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อที่สอง สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้ คุณจำเป็นที่จะต้องอธิบายให้ผู้คนฟังได้ว่า เพราะเหตุใด ตัวของคุณคือผู้ประกอบการที่จะสามารถผลักดันให้ไอเดียดังกล่าว เกิดเป็นธุรกิจจริงๆขึ้นมาได้ เพราะในมุมของเควินนั้นเขาบอกว่าต่อให้ไอเดียเลิศเลอ perfect แค่ไหน หากมันไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้ มันก็เป็นแค่เพียงไอเดียอยู่วันยังค่ำและไอเดียดีๆ มันก็สามารถหาได้เกลื่อนกลาดทั่วไป แต่สิ่งที่หายากจริงๆก็คือ คนที่ทำให้ไอเดียนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ต่างหาก ดังนั้นคุณจะต้องสามารถอธิบายแผนการดำเนินงาน ที่จะสามารถทำตามแผนที่วางเอาไว้ เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ให้ได้ นอกจากนั้นมันยังรวมไปถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตของคุณ เกี่ยวกับการทำงานในด้านนี้มามากน้อยแค่ไหน คุณทำอะไรมาก่อนบ้าง คุณเคยเข้าไปทำงานในบริษัทคู่แข่งมาก่อนหรือไม่ คุณเคยทำแล้วก็ประสบกับความล้มเหลวมาแล้วถึงสามครั้ง แล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จได้ในครั้งที่สี่นี้ ข้อที่สาม รู้ตัวเลขของคุณ ในข้อนี้เควินบอกว่ามันสำคัญมากๆ ที่ในฐานะที่คุณเป็นผู้ประกอบการ จำเป็นที่จะต้องรู้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกบริษัท เช่น ตัวเลขขนาดของตลาดในอุตสาหกรรมของคุณ ความเร็วในการเติบโตของบริษัท การวิเคราะห์จุดคุ้มทุน จำนวนคู่แข่งในตลาด ตัวเลขและค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เป็นต้นทุนทางธุรกิจ หรือจะเป็นตัวเลขผลกำไรขาดทุน และตัวเลขทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ เหตุผลนั้นก็เป็นเพราะเมื่อตัวของคุณที่เป็นคนแรกที่จะต้องติดต่อกับเหล่าบรรดานักลงทุนหรือหุ้นส่วนนั้น พวกเขาจะถามตัวเลขจากคุณก่อนเป็นอันดับแรก และพวกเขาก็คือคนที่จะลงทุนในตัวคุณเป็นคนแรก ดังนั้นหากคุณไม่รู้ตัวเลขเหล่านี้เลย เควินเขารับประกันได้เลยว่า ถ้าเขาได้มีโอกาสไปคุยกับคุณ คุณโดนเขาสับเละเป็นโจ๊กแน่ๆ หากจะมาขอเงินทุน แต่กลับไม่รู้ตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบริษัทตัวเองเลย ข้อที่ สี่ ธุรกิจต้องมาคู่กับสังคม ถ้าเป็นธุรกิจเมื่อ สิบ ปีก่อน เควินเขาคงแนะนำแค่ สาม ข้อที่กล่าวมาแล้ว แต่เขาบอกว่าในช่วง สาม ปีให้หลังมานี้ เขาสังเกตว่าผู้คนเริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับบริษัทที่รักโลก บริษัทที่คืนคุณค่าให้แก่สังคม บริษัทที่ทำเพื่อผู้คนจริงๆ ไม่ใช่เพียงเพื่อแค่ตั้งบริษัทมา เพื่อมาทำการตลาด เพื่อหาผลประโยชน์ และสร้างผลกำไรสูงสุดให้แก่เหล่าบรรดาผู้ถือหุ้นบริษัทเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่เช่นนั้นแล้วบริษัทของคุณอาจจะถูกถล่มจากผู้คนในสังคมจนเจ๊งได้ แต่เควินบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ การทำเพื่อสังคมนั้น เขาไม่ได้หมายถึงทำให้บริษัทคุณกำไรน้อยลง แต่เขาหมายความว่าให้คุณออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อสังคม มีการทำเพื่อสังคม มีการคืนกำไรสู่สังคมเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น ในปัจจุบัน ผู้คนเริ่มตระหนักเกี่ยวกับปัญหาของขยะพลาสติกที่เกลื่อนโลก ดังนั้นหากธุรกิจของคุณเกี่ยวข้องกับพลาสติก คุณก็จำเป็นที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อแสดงออกถึงความคาดหวัง ที่ผู้คนอยากเห็นจากธุรกิจของคุณ ที่คุณมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบต่อสังคม นั่นจึงจะเป็นธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และตัวของเควินเองก็บอกว่า เขาเห็นธุรกิจประเภทนี้ สามารถสร้างผลกำไรได้อย่างมหาศาล โดยการที่มีกลุ่มลูกค้าที่จงรักภักดี ที่พร้อมจะสนับสนุนธุรกิจดังกล่าว ยอมอุดหนุนเป็นลูกค้าในระยะยาว กับแบรนด์ที่มีส่วนร่วมกับสังคม และนี่ก็คือแก่นแท้ของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในยุคนี้ โดยเควิน โอเรรี่ มหาเศรษฐีชื่อดังจากรายการ Shark Tank ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ